ครับผมสวัสดีนะครับผมวันนี้เขตโซล่าเซลล์นะครับผมจะมาดูเซต หายร้อนไฟสว่างนะครับผมหายร้อนไฟสว่าง เซตนี้ 8,500 บาทนะครับผม 8,500 บาทได้อะไรบ้างได้แผงโซล่าเซลล์นะครับผม100 วัตต์แบบ mono โอเค แล้วก็นี่ครับเปิดเป็นชุดระบบนะครับชุดระบบ จะได้เป็น charger ของโซเออร์นะครับผม แล้วก็เป็นมิเตอร์อย่างดีนะครับ อินเวอร์เตอร์นะครับผม อินเวอร์เตอร์จะได้เป็น pure sine 1,600 วัตต์เลยนะครับผมจะได้เป็นตัวนี้ครับ สำหรับราคา 8,500 บาทรวมติดตั้งนะครับผม จะได้เป็นตัวนี้นะครับ โอเคจะเปิดให้ดู นี่ตัวนี้เลยครับผมเป็น pure sine 1,600 วัตต์เลยนะครับ ก็จะติดตั้งให้สำหรับออกแบบ ให้กับลูกค้านะครับผม ก็สามารถใช้ไฟบ้านได้นะครับผม แต่ว่าอินเวอร์เตอร์จะเปลี่ยนให้ เป็น pure sine 1,600 วัตต์นะครับ โอเค แล้วก็ได้เป็นแบตเตอรี่นะครับผมสำหรับแบตเตอรี่นะครับผมเซตนี้จะได้เป็น Deep Cycle นะครับผมแบตเตอรี่ Deep Cycle 50 แอมป์นะครับผมเป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 50 แอมป์ครับผม ราคา 8,500 บาทนะครับผมรวมติดตั้งนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปทดสอบให้นะครับสำหรับเซต 8,500 วัตต์ เซตหายร้อนไฟสว่างนะครับผมโอเค นี่นะครับ มีพัดลม 60 วัตต์ 60 วัตต์นะครับผม1ตัว 2 ตัวพัดลม 40 วัตต์1ตัว 2 ตัว ลองมาเปิดดูครับกับแบตเตอรี่ 50 แอมป์ครับผมแบตเตอรี่ 50 แอมป์แบบ Deep Gel กับอินเวอร์เตอร์ 400 วัตต์นะครับ เป็น Modify Sine Wave ครับผมจะไหวไหมลองดูครับ จะจับกล้องให้ผมเลยวะ ผมสิเปิดไหนก็จะเบิ่ง พัดลมสิติดวะ ไล่ไปนี่ติดวะ พัดลม4ตัว
ต้องเป็นอยู่บ่เนี่ย
ครับผม ติดครับมันหมุนซาเนาะมันหมุนเหมือนมันหมุนซาเนาะ
บ่ช้าแล้วแรงอยู่ได้
แรงอยู่เนาะ
เออแรงอยู่ มันไม่เป็นน้ำพัดลม
ติดเบอร์3เบอร์3ทุกตัว แรงนะครับผม เดี๋ยวเขาสิว่าจังไร อ้าวมาเบิ่ง แบบนี้ครับผม
แรงแรงอยู่
ตอนนี้แบตไม่ชาร์จนะครับผมแบต ชาร์จเข้าอยู่ที่ ตอนนี้ถ่ายตอนประมาณ5 โมงเย็นนะครับผม แบตไม่ชาร์จนะครับผม 0.6 แอมป์ไม่ถือว่าชาร์จนะครับ ปกติชาร์จจะอยู่ที่6 ถึง 7 แอมป์ครับ โอเคครับ3 4 ตัว